This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
เราคงยังอยู่กันที่เหตุการณ์ Munich Massacre นะครับหรือว่าการสังหารนะครับตัวประกันซึ่งเป็นนักกีฬาโอลิมปิกชาวอิสราเอลนะครับในช่วงกีฬาโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับความเดิมตอนที่แล้วเราเล่าไปแล้วนะครับว่ามีกลุ่มที่เรียกกันว่า Black September ก็คือกลุ่มก่อการจากปาเลสไตน์นะครับมีวัตถุประสงค์ต้องการที่จะจับตัวนักกีฬาอิสราเอลนั้นเป็นตัวประกันต่อรองกับรัฐบาลอิสราเอลในการให้ปล่อยตัวนะครับนักโทษ สองร้อยสามสิบสี่ คนออกมาจากคุกอิสราเอลและเลือกที่จะใช้โอกาสที่เยอรมันตะวันตกนั้นจัดงานโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั้นเป็นพื้นที่ในการปฏิบัติการด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการปฏิบัติการซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะครับของวันที่ ห้า กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กันบ้างนะครับณเวลานั้นครับอย่างที่บอกหมู่บ้านนักกีฬาไม่ใช่เป็นหมู่บ้านที่รั้วรอบขอบชิดเพราะเยอรมันตะวันตกเองต้องการสร้างบรรยากาศแห่งความเป็นมิตรนะครับดังนั้นพื้นที่อาคาร หนึ่ง สอง และ สาม ที่อยู่ที่คอนเนลลี่สตราเซอร์ของเยอรมันของมิวนิกในเวลานั้นนะครับไม่ได้มีพื้นที่ปิดไม่ได้มีรั้วลวดหนามไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิด ดังนั้นเนี่ยกลุ่มปฏิบัติการสามารถเข้ามาในพื้นที่ได้ตั้งแต่หนึ่งวันก่อนหน้าแล้วนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับกลุ่มปฏิบัติการเข้าไปยังอาคารจากนั้นพบกับโค้ชทีมมวยปล้ำนะครับก็คือเจอคนแรกเลยที่เป็นทีมโอลิมปิกอิสราเอลก็คือโมเช่ไวน์แบกครับ ทางด้านของโมเช่ไวน์แบกพบทันทีว่ามีผู้บุกรุกพยายามที่จะตะโกนแจ้งผู้อื่นว่ามีผู้บุกรุกเข้ามานะครับ ท้ายที่สุดเขาถูกสังหารเพราะว่ากลุ่มก่อการเองไม่อยากที่จะทำให้คนอื่นนั้นไหวตัวต้องบอกแบบนี้ครับสำหรับไวน์แบกคนนี้ณเวลานั้นเขามีลูกชายหนึ่งคนอายุแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะครับจำหน้าพ่อไม่ได้ อยากให้จำชื่อลูกชายของเขาเอาไว้นะครับเพราะว่าต่อมาอีกสามสิบกว่าปีต่อมาในปี สองพันห้า ลูกชายเขามีบทบาทสำคัญครับลูกชายเขามีชื่อว่ากูรีไวน์แบก หลังจากนั้นครับนักกีฬายกน้ำหนักที่มีชื่อว่ายูเซฟโรมาโน คนนี้ครับเคยเป็นทหารผ่านศึกที่เคยร่วมสมรภูมิสงครามหกวันและเคยมีความฝันในการที่จะเดินทางมาที่เยอรมันหลังสิ้นสุดยุคโฮโลคอสต์เป็นอีกคนครับที่พบกับกลุ่มผู้บุกรุกและพยายามต่อสู้จึงโดนยิงจนเสียชีวิตถือว่าเป็นคนที่สองแล้วที่เสียชีวิตนะครับดังนั้นมีความหมายว่าคนที่ยังอยู่ในตึกที่เป็นทีมโอลิมปิกของอิสราเอลนั้นมีอยู่อีกเก้าคนเก้าคนนี้ประกอบไปด้วยนะครับ โค้ชกีฬายิงปืนโค้ชกีฬาลู่และลานโค้ชกีฬาฟันดาบอันเดรสปิเซอร์นะครับกรรมการยกน้ำหนักนักกีฬามวยปล้ำนะครับนักกีฬายกน้ำหนักสองคนแล้วก็บุคคลที่มีรูปร่างใหญ่ที่สุดแล้วก็ถูกพันธนาการเอาไว้ตลอดการจับกลุ่มมีชื่อว่ายูเซฟเกตฟอยน์เป็นกรรมการกีฬามวยปล้ำ ทั้งหมดนี้ครับถูกควบคุมตัวเอาไว้ โดยที่อย่างที่บอกคนตัวใหญ่ที่สุดถูกมัดกับเก้าอี้เอาไว้สำหรับหัวหน้าคณะกีฬาโอลิมปิกอิสราเอลในเวลานั้นมีชื่อว่าชูเมลลักกินนะครับแล้วก็แพทย์ประจำคณะอีกสองคนไหวตัวทันหนีออกจากอาคารด้านข้างได้ก่อนในขณะที่นักกีฬาหญิงที่อยู่อาคารแยกต่างหากครับได้แก่เอสเธอร์ชาฮามอรอฟ นักกีฬาลู่และลานแล้วก็นักกีฬาวิ่งข้ามเครื่องกีดขวางและก็อีกหนึ่งคนก็คือชโลมิตเนียร์นักว่ายน้ำปลอดภัยอยู่นะครับดังนั้นมีความหมายว่าถูกจับกลุ่มด้วยกันทั้งหมดนะครับจำนวนหนึ่งก็คือมีทั้งหมดเก้าคนด้วยกัน หลังจากเกิดเหตุการณ์ควบคุมตัวประกันไปแล้วครับ ทั้งสองฝ่ายคือทางการอิสราเอลที่ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีโกลดาเมอีร์รัฐมนตรีกลาโหมโมเชดายันผู้อำนวยการของหน่วยข่าวกรองมอสซาดที่มีชื่อว่าสวีซาเมีย ต้องการให้ทางการเยอรมันตะวันตกคลี่คลายสถานการณ์ให้เร็วที่สุด พร้อมครับที่จะมีการส่งกำลังไปสมทบหากว่าทางการเยอรมนีต้องการและยินยอม แต่เยอรมนีณเวลานั้นครับภายใต้การบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีก็คือบุนเดสคันสเลอร์วิลลี่บรันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฮันส์ ดีทริกเกนเชอร์ปฏิเสธข้อเสนอที่อิสราเอลจะส่งกำลังมาช่วยว่าง่ายๆคือไม่อนุญาตครับเพราะนั่นคือเขตปกครองของเยอรมันต้องใช้ฝ่ายความมั่นคงเยอรมันจัดการเองซึ่งตรงนี้บอกก่อนนะครับว่ากระแสข่าวส่วนหนึ่งบอกนะครับบอกว่าทางการเยอรมันปฏิเสธนะครับสมมติฐานนี้โดยบอกว่าทางการอิสราเอลไม่เคยยื่นมือเข้ามาในการที่จะให้ความช่วยเหลือดังนั้นการที่จะตำหนิว่าเยอรมันปฏิเสธความช่วยเหลือจากอิสราเอลนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่รายงานส่วนใหญ่ว่ากันมาแบบนั้นนะครับ นอกจากนี้เจ้าภาพของเอ่อศูนย์บัญชาการดูแลสถานการณ์ในเวลานั้นคือรัฐมนตรีมหาดไทยระดับแคว้นบาวาเรียนะครับ เจ้าของพื้นที่ซึ่งก็คือบรูโน่แม็กนะครับจึงกลายมาเป็นผู้อำนวยการทีมคลี่คลายสถานการณ์ ร่วมกับรัฐมนตรีมหาดไทยของรัฐบาลกลางก็คือฮันส์ ดีทริกเกนเชอร์โดยมีมันเฟรด ชไครเบอร์ผู้บัญชาการตำรวจนครมิวนิกเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ วางแผนเริ่มต้นด้วยการเจรจากับกลุ่มกันยาทมิฬก่อนครับ ข้อเสนอทางฝั่งกันยาทมิฬแห่งปาเลสไตน์คือการให้อิสราเอลครับปล่อยตัวนักโทษปาเลสไตน์สองร้อยสามสิบสี่คนแต่ว่าโกลดาเมอีร์นายกรัฐมนตรีหญิงแห่งอิสราเอลปฏิเสธที่จะมีการเจรจาใดๆมีความหมายว่าปิดประตูสนิทตั้งแต่ต้นครับ ผู้ก่อเหตุไม่มีทางอื่นครับเพราะทางการอิสราเอลปิดประตูเจรจาแล้ว พูดง่ายๆจับกุมตัวประกันเอาไว้เก้าคนก็สูญเปล่าสิ่งเดียวที่พวกเขา ทำได้ตอนนี้คือการออกจากสถานการณ์นั้นออกไปได้ให้ได้อย่างปลอดภัยแต่พวกเขามีแต้มต่อพวกเขาควบคุมตัวนะครับทีมโอลิมปิกของอิสราเอลอยู่เก้าชีวิตนั่นคือเครื่องต่อรองสำคัญที่สุดของเขาณเวลานั้นเป็นหน้าที่ครับของทางการเยอรมันตะวันตกเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกต้องให้ความช่วยเหลือตัวประกันต่อไป ทางการต้องการส่งกำลังนะครับเข้าไปยังอาคารเพื่อชิงตัวประกันโดยให้เจ้าหน้าที่นั้นแต่งกายเป็นนักกีฬาแต่ว่าครับ นักกีฬาพวกนี้แปลกอย่างครับสวมหมวกนิรภัยครับแล้วก็ถืออาวุธโดยพยายามเข้าไปผ่านช่องแอร์ทางด้านนอกมุดเข้าไปที่ห้องควบคุมตัวประกันแต่ด้วยการที่ยุคดังกล่าวครับมีการถ่ายทอดสดไปแล้วและก็สื่อมวลชนคณะใหญ่มากครับยืนอยู่ยอดอาคารหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกอีกตึกหนึ่งทำให้มีการถ่ายทอดสดการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงก็คือตำรวจของมิวนิก ตั้งแต่ต้นและภาพนั้นไปปรากฏที่โทรทัศน์ครับที่บรรดาผู้ก่อการก็คือกลุ่ม Black September ควบคุมตัวประกันได้เห็นกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบดังนั้นครับ หัวหน้ากลุ่มก็คืออิสซามีการแจ้งนะครับไปยังทีมตำรวจเยอรมันว่าหากไม่ยุติปฏิบัติการดังกล่าว ตัวประกันจะไม่ปลอดภัยอ่ะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ หลังจากที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลได้รับทราบเรื่องนี้แล้วเลขาธิการโอลิมปิกสากลครับชาวอเมริกันก็คือ Avery Brundage ออกแถลงการบอกว่าด้วยสปิริตของโอลิมปิก เราจะไม่ถูกคุกคามด้วยการก่อการร้ายดังนั้นการแข่งขันเดินหน้าต่อไปเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับว่าบางส่วนก็เห็นด้วยว่าโอลิมปิกต้องหนักแน่น แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยบอก ไอ โอ ซี นั้นเลือดเย็นและไม่แคร์ชีวิตคน จวบจนกระทั่งเวลาบ่ายสามโมงครึ่งครับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลสั่งยุติการแข่งขันชั่วคราวออกไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย การตัดสินใจนะครับก็มาค่อนข้างจะเย็นแล้วละครับโดยที่เกมจะต้องมีการยุติการแข่งขันต่อไปสามสิบสี่ชั่วโมงจึงจะดำเนินการแข่งขันต่อไปได้ถือว่าเป็นการเบรกการแข่งขันที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์โอลิมปิกแล้ว กลับมาที่ข้อเสนอผู้ก่อเหตุกันบ้างครับ เมื่อกดดันอิสราเอลให้ปล่อยตัวคนสองร้อยสามสิบสี่คนไม่เป็นผลครับ ดังนั้นเขาจึงเจรจากับทางการเยอรมันตะวันตกขอยื่นข้อเสนอนะครับต้องการที่จะมีเครื่องบินบินไปยังประเทศที่เป็นมิตรก็คืออียิปต์โดยบอกว่าต้องการที่จะมีเครื่องบินบินจากสนามบินรีมส์นะครับสนามบินรีมส์คือสนามบินนานาชาติของมิวนิกนะครับในทศวรรษที่เจ็ดสิบนะครับซึ่งสนามบินนี้เองตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับตั้งแต่มีสนามบินใหม่ปัจจุบันก็คือ Franz Josef Strauss Flughafen ใช้กันมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทีนี้ครับทางการฝ่ายเยอรมันเสนอกลับไปนะครับ บอกกับทางผู้ก่อการร้ายบอกว่าจะส่งเฮลิคอปเตอร์ Bell ยู เอช หนึ่ง หรือว่า ยู เอช หนึ่ง สองลำไปยังสนามบินที่นาโต้ครับซึ่งอยู่ใกล้กว่าสนามบินรีมส์ที่มีชื่อว่าสนามบินที่เมืองฟุสเทนเฟลบุกใกล้กับจุดเกิดเหตุมากกว่าฝ่ายก่อการนะครับยอมรับข้อเสนอแต่ปฏิเสธครับที่จะเดินเท้าจากอาคารไปยังเฮลิคอปเตอร์เพราะรู้ดีครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นจะต้องถูกจู่โจมแย่งตัวประกันแน่นอนจึงขอให้มีการนำรถบัสเนี่ยมาเทียบท่าที่หน้าอาคารที่ถนนคอร์เนลิสทราเซอร์ จากนั้นเดินทางไปยังสนามบินนะครับฟุสเทนเฟลบุกเพื่อที่ต่อเครื่อง Boeing เจ็ดสองเจ็ด ไปยังอียิปต์ต่อไป ผู้ก่อการมัดตัวประกันทั้งเก้าคนเอาไว้ในเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำและควบคุมตัวนักบินเฮลิคอปเตอร์สองลำตลอดทางจนกระทั่งถึงสนามบินฟุสเทนเฟลบุก ทางการเยอรมันครับเตรียมการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสี่คนแต่งกายเป็นนักบินและลูกเรือพร้อมจู่โจมถ้าผู้ก่อเหตุเข้าไปยังห้องโดยสารของ Boeing เจ็ดสองเจ็ด ที่เตรียมการกันเอาไว้ สี่ทุ่มครึ่งครับหลังเกิดเหตุแล้วสิบสองชั่วโมงครับเฮลิคอปเตอร์สองลำมาถึงสนามบินผู้ก่อการตระหนักดีว่าน่าจะต้องมีการวางกำลังเตรียมสังหารกลุ่มตัวเองเอาไว้จึงได้มีการใช้ปืนนะครับ เอ เค สี่สิบเจ็ด ส่องไปยังชไคเบอร์โทเกอร์และเกนเชอร์เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเยอรมันตะวันตกตลอดทางครับ งานนี้ผู้นำหน่วยมอสซาดก็คือสวีซาเมียบินตรงจากเทลอาวีฟมาเพื่อสังเกตการทำงานของฝ่ายเยอรมันแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำอะไรมากไปกว่าการสังเกตการ หัวหน้ากลุ่มก่อการคืออิซ่าครับไม่ไว้วางใจใครอยู่แล้ว ทั้งตัวเขากับเปาโลเข้าไปยังห้องโดยสารและไม่พบใครแม้แต่คนเดียวท่านจะงงนะครับตอนแรกบอกว่าเยอรมันมีการวางกำลังเอาไว้สี่คนนะครับ แต่งกายเป็นลูกเรือแล้วก็แต่งกายเป็นกัปตันนะครับแต่ในความเป็นจริงครับเจ้าหน้าที่สี่คน สี่นายที่ถูกวางตัวเอาไว้ให้เป็นหน่วยปฏิบัติการพวกเขาไม่ได้ถูกฝึกมาเป็นหน่วยปราบปรามการก่อการร้ายและปฏิเสธที่จะเข้าไปทำหน้าที่นั้นครับด้วยข้อหาว่าเสี่ยงเกินไป เพราะว่ากลุ่มผู้คณะก่อการที่พวกเขาจะต้องเผชิญด้วยไม่ใช่โจรธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่มีอาวุธอานุภาพการทำลายล้างสูงระดับอาวุธสงครามไม่ใช่อาวุธที่ตำรวจจะต่อกรได้ เมื่ออิซซ่ากับเปาโลเข้าไปครับรู้ทันทีว่านี่คือกับดักและตระหนักว่ายังไงเสียฝ่ายตำรวจเยอรมันต้องวางกำลังพลซุ่มยิงอยู่บนจุดสูงข่มที่อาคารสูงบริเวณโดยรอบ เป็นจริงดังคาดครับเยอรมันวางกำลังพลซุ่มยิงเอาไว้ห้าจุด สามนายอยู่บนหลังคาอาคารควบคุมการเดินอากาศยานหนึ่งคนอยู่หลังรถบรรทุกหนึ่งคนอยู่ที่บริเวณอาคารนะครับอาณัติสัญญาณเล็กซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันฟังดูแล้วดูดีใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือห้าคนนี้ไม่ใช่สไนเปอร์มืออาชีพครับไม่ใช่พลซุ่มยิง พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมิวนิกไม่เคยถูกฝึกซ้อมมาในมาตรฐานที่ควรจะเป็น พวกเขาถูกเลือกมาเพราะว่าห้าคนนี้มีงานอดิเรกคือการไปยิงปืนแม่นช่วงสุดสัปดาห์ อาวุธที่ใช้คือ เอช แอนด์ เค G Type ซึ่งเป็นอาวุธปืนยาวธรรมดาธรรมดาไม่มีการติดลำกล้องพิเศษและไม่มี Night Vision ที่ทำให้พวกเขาเห็นชัดเจนเวลากลางคืนต้องยอมรับว่าณเวลานั้นคือเข้าเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับการมีปืนแต่ไม่มี Night Vision มีความหมายต้องพึ่งแสงสปอตไลท์ของอาคารที่มีอยู่ครับ ในเมื่อเป็นแบบนั้นหน่วยปฏิบัติการเองไม่ได้รับการเตรียมการมาก่อนหน่วยซุ่มยิงนะครับไม่มี Night Vision และสิ่งที่ผู้ก่อการเข้าใจสิ่งที่พวกเขาทำคือ ยิงปืนเข้าไปที่จุดไฟส่องสว่างทันทีเพื่อให้ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นอกเหนือไปจากนี้ครับห้านายนี้ไม่มีวิทยุสื่อสารระหว่างกันประสานงานกันไม่ได้ ในขณะที่ฝ่ายก่อเหตุนั้นมีอาวุธเหนือกว่าเทคนิคสูงกว่าแท็กติกสูงกว่าตำรวจมิวนิก แน่นอนครับว่านี่ไม่ใช่มาตรฐานเยอรมันที่เรารู้จักนะครับแต่มันเป็นไปมากกว่านั้นไม่ได้เพราะอย่างที่บอกครับ เยอรมันเองครับต้องการที่จะทำให้โอลิมปิกเจ็ดสิบสองเป็น showcase ใหม่ของพวกเขาต่อชาวโลกนอกจากนี้ติดขัดในเรื่องของข้อกำหนดในเชิงกฎหมายคือรัฐธรรมนูญเยอรมันที่ทำให้บุนเดสเวียหรือกองทัพบกเยอรมันที่มีอาวุธครบถ้วนกว่าถูกฝึกซ้อมมาดีกว่าไม่สามารถที่จะปฏิบัติการได้เพราะถือว่าผิดต่อรัฐธรรมนูญด้วย แต่ยังไงก็ตามครับหลังเหตุการณ์นั้นเยอรมันเองเรียนรู้บทเรียนนี้และมีการตั้งหน่วยครับตำรวจก็คือ เจ เอส เค ไนน์ หรือว่า Grenzschutzgruppe ไนน์ เพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบนี้หากเกิดขึ้นในอนาคตแต่อันนั้นเรียกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกครับ เป้าหมายอันดับหนึ่งของการจู่โจมจากเจ้าหน้าที่มิวนิกคือการสังหารหัวหน้าก่อนเลยนั่นก็คืออิซาเพราะมองแล้วว่าถ้างูไร้หัว ชีวิตที่เหลืออีกเจ็ดคนทำอะไรไม่ได้ถนัดแน่ครับฝ่ายเจ้าหน้าที่เริ่มต้นการโจมตีครับอิสซาเปาโลเข้าไปตรวจเครื่องบินหลังจากนั้นครับเมื่อไหวตัวมีการยิงตอบโต้กันอาเมดชิกทาและอาฟิฟอาเมดฮามิดนะครับใช้นักบินที่ติดมากับเฮลิคอปเตอร์เป็นโล่กำบังแต่ครับ ถูกยิงเสียชีวิตไปก่อนสองนาย หลังจากนั้นมีการยิงตอบโต้กันฝ่ายก่อการร้ายรู้ดีครับว่าปืนเจ้าหน้าที่ไม่มี night vision เลยยิงเข้าไปที่ระบบไฟส่องสว่างของสนามบินและหนึ่งในกระสุนที่ยิงเข้าไปไปฆ่าชีวิตของอันตอนฟลีเกนบาวเออร์เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเยอรมันเสียชีวิตทันทีครับ ส่วนปืนที่พยายามเล็งไปที่อิสซาจากฝ่ายเจ้าหน้าที่เยอรมันพลาดเป้าไปโดนโทนี่ที่สะโพก สองฝ่ายโจมตีกันไปมาจนกระทั่งฝ่ายผู้ก่อการใช้ระเบิดมือที่มีอยู่ครับโยนไปที่เฮลิคอปเตอร์สองลำที่มีตัวประกันเก้าคนหลงเหลืออยู่ตัวประกันทั้งหมดถูกมัดติดกับที่นั่งบ้างก็เสียชีวิตทันทีบ้างก็เสียชีวิตเพราะสำลักควันครับในขณะที่ฝั่งก่อเหตุครับอิสซาโทนี่เปาโลซาร่าและอาบูฮาลาถูกสังหารระหว่างการยิงโต้ตอบกันมีความหมายว่ามีผู้ก่อการสามคนที่รอดชีวิตอันได้แก่บาตรันเดนาวีและซาเมียร์ทั้งสามถูกควบคุมตัวโดยตำรวจมิวนิกและรอการพิพากษาเหตุการณ์ทั้งหมดครับจบลงช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่หกกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวประกันสิบเอ็ดคนตายทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจเยอรมันเสียชีวิตหนึ่งนายกลุ่มผู้ก่อการร้าย Black September ตายห้ารวมทั้งหมดสิบเจ็ดศพด้วยกัน หลังเหตุการณ์คลี่คลายครับนายกรัฐมนตรีวิลลี่บรันต์ของเยอรมันตะวันตกเรียกร้องให้มีการลดธงโอลิมปิกห้าห่วงลงครึ่งเสาพร้อมกับธงของหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประเทศให้มีการลดครึ่งเสาเป็นการแสดงความอาลัยต่อผู้เสียชีวิตที่มีทั้งหมดสิบสองคนกล่าวคือตัวประกันสิบเอ็ดคนตำรวจเยอรมันตะวันตกหนึ่งนายครับ ถ้าบอกว่าโอลิมปิกครั้งนี้นะครับมีนักกีฬา เจ็ดพัน คนจากหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศลดธงเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแปลว่ามีสิบประเทศครับที่ตัดสินใจที่จะไม่ลดธงนั่นก็คือชาติที่เป็นมิตรกับชาวปาเลสไตน์นั่นเองญาติของตัวประกันที่เสียชีวิตหลายครอบครัวเดินทางมาที่มิวนิกครับเพื่อที่จะรับศพญาติของตนเองและร่วมพิธีแสดงความอาลัยที่มิวนิกที่ดูแล้วเป็นเมืองที่ไม่เป็นมิตรกับชะตากรรมของชาวยิวสักเท่าไหร่เลย โอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ปีหลังโฮโลคอสต์ แต่แทนที่มันจะทำให้ภาพจำของชาวยิวต่อเยอรมันดีขึ้นกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่ตอกย้ำความเลวร้ายอีกครั้งหนึ่ง อิสราเอลมองว่าแผนการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เยอรมันตะวันตกละหลวมแผนปฏิบัติการชิงตัวประกันอ่อนด้อย ผู้ควบคุมสถานการณ์เป็นนักการเมืองที่ไม่มีประสบการณ์ด้านความมั่นคง เจ้าหน้าที่ตำรวจมีขีดความสามารถที่ไม่เท่าเทียมกับสถานการณ์นอกจากนี้ยังปฏิเสธที่จะรับความช่วยเหลือจากทางการอิสราเอลอีกด้วย ไม่ถึงสองวันหลังจากนั้นครับแปดกันยายนนายกรัฐมนตรีโกลดาเมอีร์รัฐมนตรีกลาโหมโมเชดายัน ผู้อำนวยการฝ่ายข่าวกรองอิสราเอลมอสซาดก็คือสวีซาเมียตอบโต้การก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยการส่งเครื่องบินโจมตีฐานทัพของ พี แอล โอ Palestinian Liberation Front ที่ซีเรียและเลบานอน สิบ แห่งพร้อมกัน มีกำลังพลปาเลสไตน์เสียชีวิต สองร้อย นาย พลเมืองเสียชีวิต สิบเอ็ด คน แต่แค่นี้ไม่ได้จบแต่เพียงแค่นี้ครับ เพราะหลังจากนั้นปฏิบัติการไล่ล่า สิบเอ็ด ชีวิตของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เหตุการณ์การจับกุมตัวประกันครั้งนี้คือกลุ่ม Black September คือภารกิจสำคัญ และสิ่งนี้เองครับก็เป็นท้องเรื่องที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องมิวนิกของสตีเฟนสปีลเบิร์กในปี สองพันห้า นะครับ โดยในทางประวัติศาสตร์ปฏิบัติการนี้เรียกว่าปฏิบัติการดาบปลายปืน หรือว่า Operation Bayonet นั่นแหละครับ ถามว่าเราผู้ต้องหาอีกสามคนหายไปไหนครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมก็คือหนึ่งเดือนหลังจากที่เกิดเหตุนั้นเที่ยวบินลุฟทันซ่า หกหนึ่งห้า ครับถูกจี้ ผู้ก่อการก็คือสมาชิกของ พี แอล โอ ที่ขู่ว่าถ้าไม่ยอมปล่อยสมาชิกกลุ่มที่รอดชีวิตได้สามคน จะระเบิดเครื่องบินลำนั้นทิ้ง ผลคือทางการเยอรมันยอมรับและปล่อยตัวผู้ก่อเหตุอีกสามคนที่เหลือ เหตุการณ์นี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทางการเยอรมันอ่อนข้อมากจนเกินไป บ้างก็ว่าเป็นพล็อตที่ทางการเยอรมันวางขึ้นร่วมกับปาเลสไตน์เพื่อที่จะแลกกับการที่ปาเลสไตน์จะไม่มาก่อการร้ายบนแผ่นดินเยอรมันตะวันตกอีก ทั้งซาฟาดีและพี่สองพี่น้องนะครับอัลกาชีสถูกส่งตัวกลับไปยังลิเบียที่ได้รับการต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษนะครับจากมุมมองของมิตรประเทศปาเลสไตน์ครับแล้วก็เป็นคนเริ่มต้นให้สัมภาษณ์กับสื่อนานาชาติถือเป็นข้อมูล first hand ของประวัติศาสตร์จากกลุ่มของผู้ก่อเหตุเป็นครั้งแรกด้วย ชีวิตของ สิบเอ็ด พลเมืองชาวอิสราเอลครับต้องจบลงไปด้วยแต่สำหรับโกลดาเมอีร์ผู้สังหารต้องไม่ลอยนวลจึงได้เริ่มต้นปฏิบัติการล่าสังหารสมาชิกกลุ่ม Black September ระดับนำด้วยการใช้รหัสปฏิบัติการว่า Operation Bayonet ปฏิบัติการดาบปลายปืนส่งหน่วยมอสซาดนำโดยอาวิฟ คาฟมัน ร่วมกับผู้ร่วมปฏิบัติการชาวยิวที่อยู่ในประเทศต่างๆที่ฟอร์มขึ้นมาเป็นทีมเฉพาะกิจและกลายมาเป็นพล็อตของหนังแล้วครับซึ่งตรงกับประวัติศาสตร์นะครับของเรื่องหนังเรื่องมิวนิกที่มีเอริกบาน่าแสดงเป็นอัฟนาคาฟมันหัวหน้าชุดปฏิบัติการแต่ชื่อจริงนะครับของหัวหน้าชุดจริงๆแล้วชื่อว่ายูวัลอาวิฟ ดานิเอลเครกเล่นเป็นสตีฟก่อนที่จบเรื่องนั้นแล้วเขาจะกลายไปเป็นเจมส์บอนด์นั่นแหละครับ สำหรับบุคคลที่เล่นเป็นโมเช่ไวน์แบกหรือว่าตัวประกันคนแรกที่ถูกยิงเสียชีวิตมีชื่อว่ากูรีไวน์แบกครับเขาคือลูกชายแท้ๆของโมเช่ล่ะครับ ที่ตอนที่เกิดเหตุตัวเขาอายุแค่เดือนเดียว หลังจากนั้นครอบครัวเขาย้ายจากอิสราเอลไปที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา ตัวเขากลายมาเป็นนักแสดงอยู่ที่สหรัฐและกลับมารับบทเป็นคุณพ่อของตัวเองในหนังเรื่องมิวนิก มุมมองของนักประวัติศาสตร์ครับมิวนิกเป็นภาพยนตร์ที่มีความแม่นยำทางประวัติศาสตร์หรือว่า historical accuracy สูงมาก ถอดข้อเท็จจริงออกมาเกือบสมบูรณ์แบบครับชื่อจริงของกลุ่ม Black September ที่ถูกสังหารตรงกับข้อเท็จจริง สี่สิบเอ็ด วันหลังจากเกิดเหตุครับ อับเดลวาเอล สไวเทอร์ ที่เป็นล่ามแปลภาษาให้กับสถานทูตลิเบียที่โรม ถูกสังหารด้วยการยิง สิบเอ็ด นัด จำนวนนัด สิบเอ็ด นัด เท่ากับจำนวนพลเมืองอิสราเอลที่ถูกสังหารในโอลิมปิกมิวนิก แปด ธันวาคม มหามุด ฮัมชารี ถูกสังหารด้วยระเบิดที่ถูกเชื่อมต่อกับชนวนระเบิดเสียชีวิตที่ปารีส มหาเหม็ดบูเดีย บาซิล อาคาไบซี ฮุเซน อัลบาชีร์ ถูกสังหารในลำดับต่อมา ส่วนแกนนำสำคัญอย่างอาลีฮัสซัน ซาลาเม มีฉายาว่า Red Prince ถูกสังหาร เจ็ด ปีต่อมาด้วยคาร์บอมที่เบรุตเมืองหลวงเลบานอน ซึ่งมีการสังหารผู้บริสุทธิ์บริเวณใกล้เคียงอีก สี่ คน ได้รับบาดเจ็บอีก สิบแปด คนครับ นอกจากนี้ยังมีบุคคลจริงในประวัติศาสตร์อีก สอง คนครับ ที่มีการหยิบยกชื่อมาอ้างอิงในภาพยนตร์เรื่องนี้ คนแรกคืออีฮุดบารัก ณ เวลานั้นเป็นผู้นำการปฏิบัติการที่เบรุต ซึ่งต่อมาอีฮุดบารักคนนี้กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ส่วนอีกหนึ่งท่านครับ คือทหารผู้ร่วมในสงครามยมคิปปัว และปฏิบัติการเอนเทเบ้ที่เคนยา มีชื่อว่าโยนาธานเนทันยาฮู นามสกุลคุ้นๆใช่ไหมครับ ไม่ผิดละครับ เขาคือพี่ชายของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของอิสราเอล เบนยามิน เนทันยาฮู อย่างไรก็ตามนะครับ บุคคลที่สำคัญที่สุดและเป็นสถาปนิกของปฏิบัติการจับตัวประกันที่อิสราเอลที่โอลิมปิกมิวนิกมีชื่อว่าอาบูดาวุด รอดพ้นจากการล่าสังหารและเสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยการตายตามปกติ แม้ว่าการล้างแค้นจะลุล่วงเกือบสมบูรณ์แบบครับ แต่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลและเจ้าภาพคือเยอรมนีตะวันตก ที่ต่อมากลายเป็นเยอรมันนะครับจากการรวมชาติถูกกดดันยาวนานต่อเนื่องกว่า สี่ ทศวรรษครับ คณะกรรมการโอลิมปิกสากลนั้นปฏิเสธที่จะใช้เวทีโอลิมปิกในการไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิต ด้วยเหตุผลที่ว่ากีฬาและการเมืองต้องแยกออกจากกัน โอลิมปิกครั้งต่อมาที่มอนทรีออลแคนาดาครับ นักกีฬาอิสราเอลต้องไว้อาลัยโดยการผูกริบบิ้นสีดำเอาไว้บนธงชาติที่พวกเขาถือตอนพาเหรดเข้าสนามและออกจากสนาม จวบจนโอลิมปิก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นที่กรุงโตเกียวครับ จึงมีการแสดงการไว้อาลัยอย่างเป็นทางการ เยอรมันเองไม่เคยเปิดเผยข้อมูล และไม่เคยขอโทษอย่างเป็นทางการต่อปฏิบัติการที่ล้มเหลวในการรักษาชีวิตตัวประกัน รวมถึงไม่เคยตอบคำถามเรื่องที่ว่าการจี้เครื่องบินลุฟทันซ่า หกหนึ่งห้า นั้นเป็นการแลกเปลี่ยนกับปาเลสไตน์จริงดังกล่าวหรือเปล่า พวกเขาใช้เวลาจวบจนอีก ห้าสิบ ปีต่อมาครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประธานาธิบดีฟรังก์ วัลเตอร์ สไตน์ไมเออร์ ออกมากล่าวขอโทษญาติผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการ และมอบเงินชดเชย ยี่สิบแปด ล้านยูโร แต่มันคือ ห้าสิบ ปีพอดีครับ หลังเหตุการณ์สังหารหมู่ที่มิวนิก เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้ว สูญเสียไปแล้ว ล้างแค้นไปแล้ว ไว้อาลัยและขอโทษไปแล้ว แต่ความขัดแย้งของชาวยิวในอิสราเอล กับกลุ่มปาเลสไตน์ยังคงคุกรุ่นอยู่ ไฟคุโชนบ้าง มอดลงไปบ้าง แต่กลับมาคุโชนกันต่อไป และไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่จะมีคำว่าสันติภาพอย่างแท้จริง
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.